สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวมหกรรมหุ่นฟางนกและงานกาชาดจังหวัดชัยนาท มีพันไม้นานาเลยทุกคน งานมีถึงวันที่สิบสอง อันนี้ทำแล้วก็กรอกสดๆเลยนะทุกคน
สองตัวสามร้อยแปดสิบบาทสามตัวพันหนึ่งร้อยค่ะ และดูแลชมก่อน
แล้วงวดนี้รางวัลที่หนึ่งจะออกเลขอะไรครับเนี่ย
อยู่ในแหงนี่แหละค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ เลือกให้
ไปด้วยนะคะ
เลือกรางวัลที่หนึ่งให้ใบสิ
ชอบเลขอะไรถามก่อน
แม่ค้าเลือกมาเลย
ในใจชอบเลขอะไร
เนี่ยสองศูนย์หกเนี่ย
โอเค ขอให้ได้โชครางวัลนะคะ
โอเค จ่ายตังค์แล้วเนาะ จ่ายตังค์หรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณ จัดตั้งประดับหุ่นฟางนกแล้วทุกคน ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่ตรงนี้สวยจัง
เป็นหุ่นฟางนกของ อำเภอ ของ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆนะ ทุกคนนมัสการ หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยกัน สาธุ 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 ทุกคนดูภาพตอนกลางวันแล้ว เราลองมาดูตอนกลางคืนกันว่าเป็นยังไง
วันนี้ก็ เจ้าหน้าที่โตโยต้าก็ล่อมาหลายถุงเหมือนกันขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะติดตามผลงานท่านอีกนะเราจะตัดส่งให้ครบโหล ตอนนี้ไปนะครับโตโยต้าของเรานะครับก็จะร่วม
เท้าก้าวเข้ามาเราจะรอท่านอยู่ที่นี่
ครับผม
ที่เดิมกับงานมหกรรมหุ่นฟางนกของดีถิ่นท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทครั้งที่
ครั้งที่สามสิบแปด
ปี
ครับปีสองพันร้อยหกหก
หกสิบหก
ครับผม
เรียกว่า
ต้องเลยถูกต้องเลย
ว่าในช่วงของกลางกลางเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้นะ
งานที่พวกน้องชาวจังหวัดหรือทั่วประเทศก็ต้องรู้ว่าจะมีงานมหกรรมหุ่นฟางนก
ครับผม ครับเรียกเป็นงานประจำจังหวัด
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เอาฟางข้าว
เขาเรียกว่าเอาเอาวัสดุในท้องถิ่น
ท้องถิ่นใช่ใช่
ที่จะทิ้งแล้วมาเพิ่มมูลค่า
ครับผมครับ
แล้วก็เกิดความรักความสามัคคีในหมู่บ้าน
ครับทีแรกก็ทำจากที่อะไรเป็น
ตรงนี้เป็นบรรยากาศลานอเนกประสงค์ติด แม่น้ำเจ้าพระยา
ห้าหกหมื่นไปแล้วเนี่ยห้าคืนอ่ะ หกหมื่นอย่างเรานี่
ทักทักแบบไม่ยอมหายเข้าแรกแรกสองหมื่นกว่า เยอะเข้าไปสามที่หก เที่ยวนั้นน่ะแปดกว่า
ศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาท
ไม่เคยเป็นไรเลยนะ แต่ว่า ขึ้นถังก็ขึ้น มาออกเที่ยวเดียว
เหมือนกันร่างกายไป
ติด เออ ติดติดมันมันมันต้องไปต่อ
อ่ามัน ร่างกายน้อยไปเลย
เป็นโรงแรมชั้นดีที่เราก็ชอบ อยู่ติด บริเวณงานเลยทุกคน
หมดเวลากัน เจ็บจนจุกไม่เหมือนที่เราคิดไว้ มือสาวมาจุงเธอไปจากฉันเลยเดียว แต่ผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายน่ะไม่ได้มีคนเดียวแต่จะขอเต้นคนเดียวให้อะไรไหม เสียงกลอง
มาได้เลยทุกวันตอนเย็นๆมาได้เลย มีอีก สุดท้ายรอบสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยใครยังไม่ได้ต่อคิวเข้ามาต่อ มามา ได้ฮะมาเลยฮะดูดูกันได้นะ เราแจกของได้นะดูนะฮะของดูดู ได้เลยนะฮะทุกรุ่นนะฮะของเรานะฮะเปิดได้นั่งได้เล่นได้นะครับ หรือใครนะฮะที่ยังไม่ได้ชมรถก็สามารถนะฮะมารับของฟรีนะฮะของแจกฟรีหน้าบูธนิสสันตอนนี้นะฮะ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาล้างจานมีพัดนะฮะสองร้อยถุงสองร้อยชิ้น แจกฟรีแจกฟรีเดินเข้ามาเดิน ก็รถ ได้นะฮะได้มาที่บูธนิสสัน อะไรก็ได้นะฮะ
อ่า โอ้ทีวีทีวีรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ทีวีออกด้วย
อำเภอมโนรมย์บ้านเราเองทุกคน
ขออนุญาตท่านนายอำเภอสัพยาครับท่านณัฐวุฒิ ตั้งสินชัยแล้วก็เดี๋ยวคุณนายไม่ได้ไม่ง่ายนักนะครับที่จะมาตรงนี้นะครับเรียนเชิญคุณนายอรวรรณ ตั้งสินชัยเชิญเชิญครับเอาละโอเค ไปร่วมครับครับผม อ่าท่านตรงกลางครับโอเค ขออนุญาตพี่น้องทุกท่านนะครับที่สำหรับเป็นนักดนตรีกิตติมศักดิ์ของเราขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับกราบขอบพระคุณนะครับ ครับผม
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ใช่
ห้าร้อยบาท
หลวงพ่อเพชร
ปลุกเสกโดย
วัดห้วยด้วนหน้าประตูนครสวรรค์อายุวัฒนมงคลท่านหนึ่ง อายุสองร้อยบาทห้าร้อยบาท มารับพระได้เลยโอเค ครั้งที่สามสิบแปด อาท่านสจ ยกพรทิมานานันท์ครับท่านสจยกครับเชิญ ที่สจ ฟ้าหล่อ ท่านที่สามที่ครับสจนพรทิมานันท์สมาชิกสภาจังหวัดชัยนาทเขตอำเภอสัปดาห์ห้า สวัสดีครับโอ้ สจเก่ง